ไหน
ตัวไปตายอ่ะ
โอเจโอโอฮาร์ดโอฮาร์ด โอฮาร์ดกูหนี
ยืนจีบแล้วก็โดดอะ โอเค กูได้กลับบ้านเกิดแล้ววะ
ไปไม่ได้กูออกไปไม่ได้
เออฉีกให้อยู่
อยากจะไปหาอะไรบอกไปไม่ได้ ไอ้สัตว์ แอนนาครับขอหนึ่งครับแอนนาแอนนา
แทงตายแทงตาย
กูจะตายเหมือนกันแอนนา เออขอบคุณมาก คิดที่ผม
หนึ่งลูโซหนึ่ง
คุยพอยอยู่ มาไงวะไอ้เหี้ย อี ไป
โดดขึ้นข้างบนไม่รู้ช็อตลงได้ปะล่ะ
ได้
แล้วมันช็อตถึงปะ
ถึงดิ แต่ก็โอ้ยเหี้ยอ้าวโอเคได้ได้พี่ โอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็น เดี๋ยวเอากูไปเสิร์ฟรถเจ๊
คืออะไรวะพี่
มันผลักกูไปให้รถชน
ฮือฮือ
กูโดดมาได้แล้วก็ตายห่าไปดิ
นี่ชัตเตอร์แน่เลย
แต่แชตเตอร์ไปแล้วเจ๊
โอเค
หยอกหยอกหยอก ซอฟอยู่ซอฟมากตอนนี้ซอฟมากตอนนี้กูซอฟมาก
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว นั่นแหละแทงไม่อยู่แทงไม่อยู่
แหลมมาแต่ ไม่สนใจแบบมีเรื่องอะไรแย่ เฮ้ยนี่ก็ดองหัวกูจัง เลเซอร์ครับ ลายหนึ่งครับ โอหนึ่งครับ เราอยู่ขอบครับ
ได้เลยเล่นเลยยืดเอง
เล่นแล้วหมดแล้วเจมีไอ้ฮันโซอยู่เนี่ย
เปลี่ยนโอริสา
ไม่เป็นไรไม่กลัว รอมันเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนค่อยกลัว เรียกว่าแอนนา เป็นแอนนาไม่น่ากลัว ไม่เห็นเกาหลีเล่นแล้ว
ฮันโซอยู่ไกลๆตายไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
อืมมันหลอยมันหลอยมัน อืมเพื่อนได้
อ่า ฮันโซข้างหน้าหลังโอริสาเลย
กูอ้อมมึงเอาเลย
โอเคเดี๋ยวรอให้ อุ้ยเฮีย
มันบีด
อืม สามีโอเคสาไม่มีสาตาย
โอ้ยเฮียโดนโตโลคิว
โอเค ก็ต้องมีสักหน่อยวะเจ กูตีได้แต่โอต้อง
ฮันโซอยู่เหมือนเดิมเออ ฮันโซตุ๋ยเหมือนเดิม
อ๋อเห็นละ
กูดักซ้ายให้อยู่
สวยสโลอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวกูไปเล่นข้างบน
ฮันโซตรงกลาง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็รอมันเข้ามา
กลางไปซ้าย
เฮียโอ้แม่งยิงแรงไอ้สัส
ไหนวะให้ช่วยอะไร
เฮ้ยเฮียเกือบอ่างเรียบร้อย
โอ้ ไม่ทัน ไม่มี Fortify แล้วกูเข้าได้ โอเคโอเคเอางี้เลยเหรอยังไม่ถึงเลยเฮีย ให้มันหนีหมดเด็
เฮ้ยเทเซอร์ตาย
โอ้ เฮียเสียดายนาโนยังไม่ถึงเลยเมื่อกี้ บิดหมดเจอกันไอ้น้องบิดหมดเจอกัน
เป็นจีอยู่กับกู
เฮ้ยไประวัง
แทง สวย
ครับ
อีท้ายไฮ
อ่า
อีท้ายไฮ มึงก็ไปบ้านมันดิไปบ้านมันได้ไหมมะ เออ
เข้าบ้านเหรอแต่กูขึ้นไปไม่ได้อยู่ดีอะเจ
เออ ก็ไม่ขึ้นไงแต่เราก็แบบอยู่ให้ไม่โดนบีบอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เราโดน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  อ่ะโอ้ย
กูยิงแทงให้แทงจะตายอ่ะ
แทงหนึ่งขาแทงพุ่งเข้าไปแล้ว
ฮันโซไม่รู้ไปไหนละอืม ฮันโซกูเจอละ
โอ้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 ย
ตาย
ถอยเพิ่มแล้วซ้ายเจ
อืม
สโลว์ให้
ไม่ต้องไม่ทันไม่ทันไกลไป
โอเค กายครับ เปลี่ยนเป็นคิริโกะ
อืม
ไอ้ที่นี่ก็สแปมยังไงไอ้สัตว์ปิดได้ไหมเนี่ย
โลโอมาแล้วไม่มีใครอยู่กับมึง เดี๋ยวกูไปอ้อมขวา
โอเคกูอยู่ในนี้นะในพอย
รีบฟาร์มไปอ่ะ อันติมอ่ะ
พยายามอยู่เยอะเหลือเกิน พวกแม่งเยอะกันเหลือเกินไอ้เหี้ย
มันมาหากูแล้ว เกนจิไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่โดน
กูหนีอยู่ กูหนีอยู่
ลูโดตาย
กูหนีอยู่
ไม่ได้โดนล้วง
ไปนอนแล้วดีกว่า
โอเคดีนะ
ได้
เจอกันทุกคน
Adios
Adios guys. Keep yourself safe. Don't forget you kiss your homie.
Yeah, you too.
Yes sir.
Okay.
Yes sir.
โอ้ยโอ้ย
See you.
มีไหมมีไหม จูสกู
บ๊อบเราเนี่ยใช่ไหม
บ๊อบเราใช่บีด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  บ๊อบโดนบูลลี่อยู่ สวย ไอ้ตัวปะหรือโอไอ้เฮียผลักกูตกไอ้สัตว์ กำลังขึ้นมาอยู่เอาไป
ลูโดหลังจะตายแล้วนะ
มันมีเบสนะ
อืม เบสสวนเหรออันติสวนเบสเหรอ ได้เหรอวะดีวะ
ได้ได้ได้
อืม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 
อาโซขวา
ลูริโอมาละ
มันออกขวาระวัง ถึงแล้วถึงแล้ว
อืม ลูริโอหนึ่ง ไหว
อืม ดูแล้ว เสียดาย เออเบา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  เว้งเจ๊เฮีย นี่กูทำไงวะเนี่ย
หนีก่อน
ว่างเหลือเกินพี่ชาย จะไปนอนไม่ว่าปิดปากปิดหูมึงด้วย
เกนจิหนึ่ง แล้วหนึ่งนะพี่เอาให้รอดเอาให้ตัวเองรอดอ่ะ
ได้เกนจิ รอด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 มาหนีมาหนี
อ้าว
อ้าวโอเคซีไน
โอเค
ยิ้มให้หนึ่งทีเฮียพิมพ์อะไรไม่รู้กูยิ้มให้หนึ่งที
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่ามันต้องด่าทีมเราแน่เลยเพื่อนถึงจะโดนเดือดขนาดเนี้ย
เออเอออะไรก็เอากูอ่านไม่ออกสักตัว
อะไร กูอ่านได้แค่ว่ามันมีเลข12กันนี่ต้องคงด่าเกนจิว่าตาย12ตัวไอ้โง่ เห็นไหม
อ่านี่มีเหตุผล
อ่ะ